คือโหมดมาตรฐานของ Honda คือโหมดหนึ่ง เป็นโหมดที่ดีที่สุดถามว่ารถสะดุดรถอะไรปรับโหมดอะไรดีครับโหมดหนึ่ง
ครับ อ่าแต่ถามว่ามันจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ถ้า ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้
มันอาจจะเป็นจุดอื่น
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแรงดันปั๊มติ๊กเราถึงไหมถ้าแรงดันปั๊มติ๊กเราไม่ถึงปรับโหมดหนึ่ง
ถูกต้อง
โอเคครับสวัสดีครับนี่พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายแล้วก็ช่างชาโคราชนะครับ
สวัสดีครับผม
อ่ะวันนี้ ทำไมชา
มาลองปรับโหมดเล่นๆนะ
เอ้ยตอนนี้รถสะดุดใช่ไหม
ใช่มาลองปรับโหมด
เอามามาดูนะครับ
เลยนะ
ปรับโหมด
ถามว่าช่วยได้มันมันก็ลองดูลองลองดูของมัน
เอาลองดูดิเอาเอา
นะฟังเสียง อ่ะ อ่า
โอเค คือโหมดมาตรฐานของ Honda คือโหมดหนึ่ง เป็นโหมดที่ดีที่สุดถามว่ารถสะดุดรถอะไรปรับโหมดอะไรดีครับโหมดหนึ่ง
ครับ อ่าแต่ถามว่ามันจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ถ้า ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้
มันอาจจะเป็นจุดอื่น
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแรงดันปั๊มติ๊กเราถึงไหมถ้าแรงดันปั๊มติ๊กเราไม่ถึงปรับโหมดหนึ่งก็คือจบเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ครับผม
อันนี้มาลองให้ดูเฉย
อันนี้ลองปรับโหมดหนึ่ง
ใช่
โอเคครับผมเอาช่างชาเตรียมสายไฟปอกหัวท้าย
มา เตรียมสายไฟไงวะ ใช่แบบนี้เนี่ย
ครับผมแต่อย่าทำเล่มมือดำแบบนี้นะไม่เอานะครับ
นะ คนทำงานไปเฮ้ย
ควรทำงานอ๋อโอเคนะครับ
หาปลั๊กแดง
ครับผม
ไอตัวคลิกตัวเนี้ยปลั๊กแดงอยู่ด้านหน้า
อ๋อตัวตัวนี้ตัวแรกเนาะตัวแรกตัวแรก
ตัวแบตเตอรี่ใช่ แอล อี ดีก็ทำได้แต่ว่า แอล อี ดี มันจะอยู่ที่พื้นไง
อ๋ออยู่ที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 ่เท้า
ใช่ แต่ส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นเยอะ
ใช่ไหม
อ่ะมาลองดูเล่นๆกัน
ครับผมอ้าวโอเค
ดับเครื่องก่อนนะ
ดับเครื่องก่อนนะ
สายไฟที่เราเตรียมไว้อ่ะ เปิดปุ่มฝามันออกมาปลั๊กแดงนะครับหงายปุ่มขึ้นแบบนี้
อ่า ครับผม
ให้มันหันเข้าหาตัวเลยเด้อ
ครับผมหันหันเข้าหาตัวอย่างนี้นะ
แล้ว อ่าใช่แล้วก็เสียบซ้าย
อยู่ซ้ายมือใช่ไหมช่างชา
บนล่างบนล่าง
ซ้ายมือบนล่างโอเค
ปั๊บนี่แบบนี้
ครับผม
เสียบอย่างเงี้ย
เสียบไปอย่างนี้นะ
ครับ
อ่าเลยนี่มาข้างหน้าเลย
อีกมือนึง
อีกมือหนึ่ง
กำคันเร่งนะครับบอกคันเร่งแน่นๆครับ
อ่า ครับผม บีดให้สุด
เบียดได้สุดครับ
อ่าฮะ
เปิดกุญแจเตรียมตัวนะครับไปตำแหน่ง
ครับ
on แล้วดูดูไฟตัวนี้รอมันดับก่อนนะ รอดับดับปุ๊บค่อยๆปล่อยครับ ไม่ต้องรีบนะครับ
อ๋อโอเค
ถ้าถ้าโหมดหนึ่งมันจะกระพริบนี้หนึ่งครั้ง
กระพริบหนึ่งครั้งนะ โอเค
อ่ะเห็นไหมแล้วก็มาถอดกีกุญแจถอดสาย
ครับผม แล้วถ้า step สาม ปรับได้ไหม
ไม่ได้
พี ซี เอ็กซ์ ปรับได้ไหม
ไม่ได้
มีหลายท่านเข้ามาสอบถาม ว่า พี ซี เอ็กซ์ ปรับได้ไหมปรับโหมดหนึ่งสองสามสี่ได้ไหมไม่ได้นะครับ
ตัวนั้นน่ะลบโค้ด reset ได้อย่างเดียว
ซี บี อาร์ ก็ไม่ได้นะ
ใช่ลบโค้ด reset ได้อย่างเดียว
โอเค แล้วครับ แล้วถ้าปรับโหมดไม่ได้เนี่ย ติดโค้ดปรับโหมดได้ไหม
ก็ลบโค้ดไง
ติดรหัส
เราก็ลบแล้วก็ reset กล่องนั่นเอง
อ๋อเราลบก่อนใช่ไหมเราต้องลบโค้ดก่อนถึงจะปรับได้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ได้ มันปรับไม่ได้แต่มัน reset ได้อย่างเดียว reset กล่องเป็นค่าเดิมลงมา
อ๋อ อันนี้คือ
อ่ะ
step สามนะ
ถูกต้อง
ครับผมเอามาฟังเสียง
อันนี้ step สี่ step ห้า step หก step เจ็ด step แปดไม่ถึงขนาดนั้น
อืมอ๋ออ๋อ
มีแค่หก
มันยังมาถึงอยู่หกอยู่เนาะ
<laughs> เผื่อไว้เผื่ออนาคต
อ๋อโอเคอนาคต
อ่ะลองสตาร์ทนะ
อ่าโอเค
มันก็พูดไปทั่วนะเหลี่ยมนะ <laughs> อ่ะลองดูนะ
อ่ะครับ เออ มันก็ได้ผลเนาะเนาะพี่ชาเนาะ
ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันก็มีหลายปัจจัย
อืม
อ่าแรงดันปั๊มติ้งไม่ถึง
ได้อันเนี้ยสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้ลองวัดแล้ว
อ๋ออันนี้อันนี้สองร้อยห้าสิบลองปรับโหมดดู
ลองดูแล้ว
ถ้าต่ำกว่านั้นคือไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วลองดูเฉย ลองดูว่าแรงดันปั๊มสองร้อยห้าสิบมันสามารถปรับโหมดแล้วครับพอพอช่วยได้ไหม
อ๋อนี่สองร้อยอันนี้สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
มันก็ช่วยได้
อ๋อ โอเคนะครับ
แต่มันก็บิดดีขึ้น
แต่แต่มันก็ดีขึ้นกว่าเดิม
ได้นะ ระดับหนึ่งอ่ะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันยังมีนิดๆถ้าจะให้ดีเปลี่ยนแรงดันปั๊ม
เป็นปั๊มติ้งเนาะ หัวเทียนก็มีส่วนปั๊มหัวเทียนก็มีส่วนเนาะ
มีทุกอย่าง
ครับผม
แต่ว่าอันนี้คือเบื้องต้นไงเกเบื้องต้นให้ดูก่อน
อืม มีมีหลายคนมาสอบถามใส่กล่องกล่องปลดรอบมาแต่เป็นกล่องไม่ใช่กล่องแท้นะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ลบโค้ดไม่ได้ อันนี้ใช่นะไม่ลบไม่ได้นะ
ได้ ได้ไม่ได้
ลบไม่ได้นะ
กล่องปลดรอบไม่ได้
แล้ว ตำแหน่งเรือนเร่งเสียก็ปรับโหมดไม่ได้นะ
ไม่ได้
ติดโค้ด ก็ปรับโหมดไม่ได้นะ
อืม
ติดรหัสก็ปรับโหมดไม่ได้ต้องลบก่อนถึงจะปรับโหมดได้ใช่ไหมช่างชา
ใช่ อ่า
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวไปลองขับไปดู
เอาช่างชาลองขับดู เออ
ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะโอเค
เยอะเลยแหละตอนแรกบิดไม่ได้เลย
ถามว่าปรับโหมดมันก็ช่วยได้นะ
เยอะ ระดับหนึ่งแล้ว
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่า ต้องดูด้วยนะแรงดันปั๊มถึงไหม
ใช่ต้องดูองค์ประกอบมันด้วย
<laughs> ถ้าแรงดันปั๊มไม่ถึงเนี่ยผมผมเจอมาคันหนึ่งวันนั้นคือปรับโหมด ล่วงเลยนะพี่ชา
ใช่ใช่แต่พวกซูเมอร์น่ะเป็นเนาะ
เออ
ซูเมอร์น่ะปรับหมดเลย
คือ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 แรงดันไม่ถึงอ่ะปรับเป็นโหมดหนึ่งนะล่วงเลยจบเลย
อ่ะโอเคอันนี้ประมาณนี้แหละ
<laughs> โอเค ครับผมประมาณนี้ก็ขอบ
ไม่ได้นิดนึง
ขอบคุณช่างชาด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็
ครับผม
มีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากด้วยมาเลย ใครสนใจกึ่งดุมนะครับ กัดดุมกุมดุมตัดโชกอะไรพวกนี้ทักมาหาได้
อ๋อกึ่งโชก กึ่งโชกกึ่งดุม
นะงานกึ่งอะ
เจาะมิลลิ่ง
ได้หมดเลย
จานเบรกก็ได้เอามาหมดเลยรับ
ได้หมดได้หมด ได้หมดช่างชาโคราช
อ๋อ ช่างชาโคราช
เฟสเลย
เฟซเลยนะครับช่างชาโคราชฝากด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ
ฝากด้วยฝากด้วย